ในเรื่องของการวางแผนธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่หรือไซส์มโหฬารก็ตามนะฮะในการวางแผนเรื่องกลยุทธ์นั้นมีส่วนสำคัญและเป็นทิศทางที่ชัดเจนมากในการที่ทำให้ธุรกิจเรานั้นดำเนินต่อไปได้อย่างมีทิศทางและมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม ทีนี้ครับเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์นั้นกลยุทธ์จะได้มาอย่างไรต้องบอกงี้ครับสำหรับท่านที่เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในวันนี้พอบอกเขาว่ากลยุทธ์รู้สึกว่า มัน มันยิ่งใหญ่เกินตัวฉันไปไหมมัน ธุรกิจเล็กๆอย่างเรามันต้องมีคำว่ากลยุทธ์กันเลยเหรอจำเป็นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจขนาดเล็กเองก็ตามก็จำเป็นต้องมีกลยุทธ์เพราะว่าธุรกิจเล็กๆอย่างคุณนั้นมีเยอะแยะมากมายหากคุณไม่สามารถจัดสรรในเรื่องของกลยุทธ์ได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับทุกคนที่แข่งกับคุณนั้นที่มีอย่างเดือดดาลในตลาดก็สามารถเข้ามาแข่งคุณได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญเพราะความที่มีเยอะนั่นเองหากไม่สามารถจะวางกลยุทธ์ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นเหมือนเหมือนกันหมด คุณเคยไหมครับที่เข้าไปในตลาดแห่งหนึ่งครับและคุณก็เห็นว่าทุกร้านที่วางเรียงของต่อกันอยู่นั้นมันเหมือนกันหมด วันนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่า SWOT Analysis SWOT Analysis ก็คือ W S W O T นะครับอ่านรวมกันว่า SWOT S W O T มาจากคำว่าอะไรมาจากคำว่า Strength Weakness Opportunity และก็ Threat แปลเป็นไทยง่ายๆครับก็คือ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรค ในการที่หาเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคนั้นก็คงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าให้แบ่งอย่างนี้ครับ จุดแข็งและจุดอ่อนนั้นให้มองที่ตัวของเราธุรกิจของเราร้านของเราบริษัทของเราสินค้าของเราทุกอย่างที่เป็นเรื่องของเรามันคือจุดแข็งและจุดอ่อน แต่อะไรก็ตามครับที่มันอยู่ภายนอกบริษัทของเรานอกร้านค้าของเราพูดง่ายๆคือเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกของธุรกิจของเรามันคือโอกาสและอุปสรรคเพราะมีจำนวนคนไม่น้อยครับที่เข้าใจผิดและเวลาวิเคราะห์เรื่องของ SWOT ไปคนละทิศคนละทางเลยเช่นการมอง SWOT ครับกลับไปมองว่าตอนนี้โอกาสเอ่อตอนนี้ธุรกิจประเภทนี้คนกำลังให้ความสนใจถ้าคนกำลังให้ความสนใจมันเป็นภายในหรือภายนอกธุรกิจเราครับ เป็นภายนอกครับมันเป็นภายนอกร้านภายนอกธุรภายนอกบริษัทของเรามันเป็นปัจจัยที่อยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมันอยู่ข้างนอกมันไม่ใช่จุดแข็งครับแต่มันเป็นโอกาส ในขณะเดียวกันถ้าบอกว่าโอกาสทางธุรกิจของเราคืออะไรโอกาสทางธุรกิจก็คือเอ่อเรามีเงินทุนเงินทุนที่ว่านั้นเป็นของเราหรือของข้างนอกถ้ามันเป็นของข้างในแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นอยู่ในเรื่องของ strength เพราะฉะนั้นพูดเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับอะไรที่อยู่ข้างนอกบริษัทของเราก็ให้มันเป็น opportunity กับ threat ก็คือโอกาสและอุปสรรคอะไรที่มันอยู่ภายในก็คือจุดแข็งและจุดอ่อนของเรานั่นเอง ที่ในการวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งนั้น เราวิเคราะห์อย่างไรบ้าง จุดอ่อนและจุดแข็งพูดง่ายๆครับก็คือว่าให้เราวิเคราะห์ในสิ่งที่เรามีเหนือกว่าคู่แข่งในตลาด หรือสิ่งที่เรามีที่มากกว่าคนอื่นที่มี อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดแข็ง แต่จริงๆแล้วชาวบ้านก็มีเหมือนกัน อันนั้นไม่นับครับ เพราะคุณไม่ได้แข็งกว่าคนอื่น คุณแค่มีจุดแข็งที่เหมือนกับคนอื่นเท่านั้นเอง แนวเดียวกันครับ จุดอ่อนที่คุณมองมันเป็นเรื่องของจุดอ่อน ตราบใดที่ทุกคนก็อ่อนเหมือนกันหมด ไม่ต้องคิดถึงมันครับ เพราะทุกคนนั้นก็อ่อนเหมือนกัน ในขณะเดียวกันครับ โอกาส เมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสนั้นเป็นสิ่งที่คนอื่นใครๆก็อยู่ในวงการตรงนั้น ก็อาจจะมองว่ามันไม่ใช่โอกาสดีนักที่จะมามองเรื่องของกลยุทธ์ เพราะใครๆก็ได้โอกาสนั้นเช่นเดียวกัน แต่ list เอาไว้ครับว่ามันมีโอกาสที่เราจะไปได้ ทีนี้เบื้องต้นครับโอกาสและจุดอ่อนและจุดแข็งครับบางคนบอกอ้าวแล้วต้องอะไรบ้างล่ะที่ต้องมานั่งคิดครับว่ามันคือจุดอ่อนหรือจุดแข็งเอาอย่างนี้ละกันครับผมให้ keyword สำหรับจุดอ่อนและจุดแข็งอย่างนี้ครับจุดอ่อนและจุดแข็งนั้นตัวแรกครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ในธุรกิจของคุณนั้นถ้าเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีครับอาศัยความแปลกอาศัยความใหม่อาศัยเรื่องของเทคนิคเราถือว่าเป็นอยู่ในหมวดของเทคโนโลยีถ้าธุรกิจของคุณนั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าคนอื่นเทคโนโลยีของคุณนั้นใหม่กว่าคนอื่นหรือมีความแตกต่างจากคนอื่นก็ถือว่ามันคือจุดแข็งเพราะคุณมีแตกต่างจากคนอื่น อันที่สองครับอะไรที่นี้ไปแล้วนะครับอันที่สองครับคือเรื่องของ human ก็คือคนนั่นเองคุณมีคนคุณมีพนักงานคุณมีทีมงานคุณมีคนที่มีความสามารถและมีคุณภาพดีกว่าคนอื่นหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถเรื่องทักษะเรื่องของเทคนิคการขายเทคนิคในการคิดการทำงานอะไรก็ตามครับถ้าคุณมองแล้วว่าร้านของคุณนั้นมีพนักงานคนนึงที่ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในร้านไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยได้ทำอะไรแสดงว่านั่นคือจุดอ่อนของคุณครับแต่ถ้าคุณมีพนักงานครับที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานคุยกับลูกค้าเก่งเจาะแจ๊เก่งนั่นแหละครับก็คือจุดแข็งของคุณ นะฮะตัวที่สามครับก็คือเรื่องของ environment ครับเรื่องของสภาวะแวดล้อมในการทำงานและสภาวะแวดล้อมของตัวร้านค้าของคุณนั่นเอง เราพูดถึงสองสองส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมในการทำงานส่งเสริมในการทำงานหรือไม่ในบางที่ที่ผมเคยไปร้านค้านั้นดูทึบๆดูซึมๆทำให้พนักงานของตัวเองนั้นเกิดความรู้สึกว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นในการทำงานเพราะในร้านค้ามันดูมีแต่ของแออัดยัดเยียดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มองไปเห็นแต่ของที่มันไม่เป็นระเบียบทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นมันก็ขาดระเบียบนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งครับก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะเรื่องของตัวร้านค้าหรือตัวออฟฟิศเพราะบางครั้งครับเมื่อลูกค้าเข้ามาที่ร้านลูกค้าก็จะมาสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ครับและในหลายๆ ครั้งพอลูกค้าเดินขึ้นมาจะมาคุยธุรกิจกับเราโอ้โห ออฟฟิศของเรานะฮะกำแพงเหลืองอ๋อยโต๊ะกระจกก็แตกเอาสกอตเทปแปะเอาไว้เก้าอี้ขาดขาดก็เอาไอ้ไอ้เทปกาวมาแปะให้มันพอใช้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนร้านค้าอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆที่ลูกค้าของคุณเดินเข้าไปเขามีความสวยงามเกิดความมั่นใจลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นเนี่ยที่เข้ามาที่ร้านค้าของเราแล้วมันดูโทรมๆอย่างแรกเลยครับลูกค้าอย่างคุณเองก็คงต้องคิดว่าไอ้ร้านเนี้ยแค่ซ่อมกระจกมันยังมีปัญญาซ่อมเลยแล้วมันจะดูแลเราได้หรือไม่ นี่คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมครับหากคุณแย่คนอื่นนะครับนั่นเป็นจุดอ่อนแล้วคุณดีคนอื่นน่าเชื่อถือมีความสดใสน่าเดินเข้าไปนั่นแหละครับก็คือจุดแข็งนั่นเอง ตัวต่อมาครับก็คือ structure ครับเรื่องของ structure ก็คือเรื่องของโครงสร้างในการทำงานโครงสร้างของบริษัทเราจะเป็นห้างร้านเล็กๆครับแต่โครงสร้างในการทำงานของเรานั้นมีความเรียกว่าเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหากว่าบริษัทร้านค้าของคุณนั้นอยู่ในธุรกิจที่มีความเคลื่อนไหวเร็วครับต้องตอบสนองเร็วต่อรองกับลูกค้าสามารถให้ราคาลูกค้าได้สามารถจะมีความจำเป็นจะต้องเอ่อให้ความรู้กับลูกค้าได้แต่โครงสร้างการทำงานปรากฏว่าคุณนั้นให้พนักงานนะครับนั่งอยู่เฝ้าหน้าร้านเพียงแค่ถามลูกค้าว่าอยากได้อะไรแล้วก็เรียกคุณออกมาจากหลังร้านวันไหนวันดีคืนดีคุณไม่อยู่คุณบอกราคาให้ลูกค้าไม่ได้ไม่สามารถที่จะอยู่ตอบคำถามลูกค้าได้ พนักงานที่อยู่ในบริษัทอยู่คุณเด็กหน้าร้านของคุณทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าแบบนี้ลูกค้าก็แค่เดินจากไปครับแล้วไปเข้าร้านข้างๆนั่นแสดงว่าโครงสร้างที่คุณตั้งขึ้นมานั้นไม่เหมาะสมเพียงพอบางครั้งเกิดจากการที่เรานั้นไม่ค่อยไว้ใจครับกับพนักงานหรือลูกน้องของเราทุกอย่างต้องโกยมาไว้ที่ตัวเองคนเดียวเมื่อไหร่ที่โกยมาไว้ที่ตัวเองคนเดียวแล้วเราไม่อยู่วันนั้นล่ะครับคือปัญหาที่ไม่สามารถทำให้เราตอบสนองลูกค้าได้ลูกค้าเดินเข้ามาจังหวะที่เราไปกินข้าวเสร็จครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องอยู่เหย้าเฝ้าเรือนหรือว่าเรียกคือเรียกเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ธุรกิจคุณจะขยายได้ยังไงครับในเมื่อคุณจำเป็นต้องนั่งเฝ้าอยู่ที่ร้านเฉยๆนี่คือเรื่องของโครงสร้างนะครับอันต่อมาครับก็คือตัวที่เราเรียกว่า economy เศรษฐกิจนั่นเองก็คือหรือง่ายๆก็คือว่าการเงินภายในของคุณเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วคุณมีการเงินที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นหรือไม่หากคุณมีเงินทุนที่แข็งกว่าคนอื่นสามารถไปขยายธุรกิจสามารถลงทุนเพิ่มสามารถที่จะมีเงินหมุนคุณทำโปรโมชั่นขึ้นมาลดแลกแจกแถมและทำให้สินค้านั้นลูกค้าเดินเข้ามาซื้อสินค้ากับคุณเพราะคุณมีสินค้าราคาถูกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสินค้าราคาถูกคุณหั่นกำไรตัวเองคุณต้องมีสายป่านที่ยาวพอที่จะดึงยาวๆที่ให้ลูกค้ามาหาเราและสร้าง connection ที่ดีครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจนลูกค้าพอใจกับเราและวันหนึ่งเมื่อเราค่อยๆอัพราคาขึ้นมาอยู่ในราคาตลาดลูกค้าเกิดความพึงพอใจเราแล้วลูกค้าก็จะไม่ไปที่อื่นแต่นั่นแปลว่าคุณต้องมีสายป่านที่ยาวแต่ถ้าคุณมีเงินมีสายป่านสั้นครับนั่นคือจุดอ่อนของคุณละทันทีที่คู่แข่งคุณนั้นเล่นอะไรกับตลาดคุณไม่มีเงินไปเล่นกับตลาดคุณก็มีโอกาสพลาดพลั้งได้เช่นเดียวกัน และก็ตัวต่อมาครับคือ timing จังหวะของคุณในตอนนี้เช่นคุณกำลังละ หรือร้านค้ากำลังมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงร้านค้า หรือแม้กระทั่งคุณกำลังมีการยุ่งยากกับการพยายามเขย่าเรื่องของสินค้า มันอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดี หรือไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดี ที่คุณจะสู้กับตลาด หรือคุณจะสู้กับคู่แข่ง หากว่า timing ของคุณไม่เหมาะสม คุณต้องวางให้ดีครับว่าจังหวะเวลาไหนกว่าจะมีเวลากลับมาสู้ได้ และจังหวะเวลาที่เพลี่ยงพล้ำตอนที่คุณนั้นกำลังไม่มีเวลาในการทำเรื่องของธุรกิจ คุณมีแผนในการปกป้องตัวเองได้อย่างไร และก็สุดท้ายครับ S สุดท้ายก็คือคำว่า system ระบบครับ ระบบที่ว่านั้นผมไม่ได้พูดถึงระบบ ไอ ที ผมพูดถึงระบบการบริหารจัดการที่มีการเตรียมเรื่องของการเอกสาร การเซ็นเอกสาร การยื่นเอกสาร หรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการเรื่องของคลังเรื่องของสต็อก มีระบบในการจัดการดีแล้วหรือยังธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยส่วนใหญ่ที่มักจะเพลี่ยงพล้ำและตายไป เพราะไม่วางระบบให้มันเป็นระบบ แต่ใช้บริหารจัดการโดยเจ้าของคนเดียวสั่งทุกอย่าง วันนี้หมดเวลาลงครับ พรุ่งนี้ผมจะมาพูดต่อในฝั่งของที่เป็น opportunity กับ threat ก็คือโอกาสและอุปสรรคที่จะใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์ธุรกิจเล็กๆของคุณครับ